ไหน เอ้า นอนคุยกันกับพี่ฝ้ายอะ คุยกันกับ โอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จะจุ๊บ น้องจะจุ๊บ หอมแก้มพี่ฝ้ายเหรอลูก จะหอมแก้มพี่ฝ้าย โอ้โห เดินมาเดินมามานอนแหมะกอดแขนแม่เลย กอดแขนแม่มีเลย ใครอะ ใคร
ปุยเมฆ
ใครอะทำตัวน่ารักแท้ หือ น่ารักแท้ เออ คนเขานอนอย่างนี้กัน นอนอย่างนี้ นอนยาวๆอย่างนี้ หนุนหมอนด้วย มีหนุนหมอนด้วย เออ น่ะ ดูสิ ทางนี้ ทางนี้ ดูคนน่ารักหน่อย ดูแมวน่ารักหน่อย โอ้โห นอนนิ่งเลย จะนอนด้วยใช่ไหม <laughs> โอ้ นอนกอดกันกับพี่ฝ้าย กอดกันกลมดิกเลย กอดกันกลมเลยอ่ะ โอ้ย รักกันมาก อิจฉา เมื่อกี้ยังนอนกอดแขนมี่อยู่เลย เมื่อกี้ยังนอนกอดแขนมี่อยู่เลย ไปไหนครับ หนูจะไปไหนลูก ไปไหน ยังไม่ง่วงเหรอ จกแรงแท้คอ <laughs> เจ็บด้วยนั่นน่ะ พี่ฝ้ายเกาคอหรือพี่ฝ้ายจกคอ
เกาคอ
เขาเกาเบาๆ เดี๋ยวดู ตาเปรอละ ตาเปรอละ ก็ดูตัวเองนะ ดูตัวเองในวิดีโออะ น่ารักปะล่ะ ไหนดูสิ ตัวเองน่ารักไหม น่ารักไหม อุ้ย น่ะ อ่ะ กัดพี่ฝ้ายซะละ กัดพี่ฝ้ายซะละ
เอา
โอ้ แย่ละ แย่ละ เมื่อกี้ยังรักกันอยู่เลย เมื่อกี้ยังรักกันอยู่เลยอะ ตอนนี้กัดกันแล้ว หึ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว ทำร้าย